สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ G Not UR ในเรียลไทม์ประกายแสง NuTTy นะครับวันแรกของ G Not UR Nobody นะครับแพ้สีพิเศษขั้น 3 แล้วก็ 5 ดาวด้วย 5 ดาวด้วยนะครับพลัง 120 ล้านแต่ไม่เกี่ยวกับเรียลไทม์หรอกเรียลไทม์พลังเยอะไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวที่ passive กับพวกอาวุธเฉพาะแล้วก็พวกแผ่น rune อะไรพวกนี้เนาะมาดูกันครับว่าวันแรกจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปลุยกันครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ อันนี้ผมจะไม่ได้เล่นด้วยตัวเองนะครับ เป็นทีมงานเล่นไว้แล้วนะครับ เมื่อตอนกลางวัน อันนี้ผมมาตอนเย็นเนาะนะครับผม เจนอสใส่เซตนักบวชเพื่อจะได้เร่งความเร็วแล้วก็ใส่ความเร็ว 42 นะ แล้วก็เป็นพลังโจมตีตอนแรกอะทีมงานเขาใส่แค่นี้เอง พลังโจมตี 2% เพราะฉะนั้นคลิปที่เราจะได้ดูจะเป็นแค่พลังโจมตี 2% นะ ไอ้ 8% นี้ผมเพิ่งเอามาใส่ให้นะครับ ไปเอามาจาก แฟลชประกายแสงมานะครับผม จะได้พลังโจมตี 8% ซึ่งมันเยอะมากๆ ให้เจนอสต้องทำพลังโจมตีเยอะๆนะครับผม นี่ฮะที่ทีมงานเล่นไปตอนแรกแต้มน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะครับเล่นไป15ตาแล้วนะครับแต่ตอนนี้แต้ม 1,300 เนาะ น่าจะแต้ม 1,200 หรือเปล่านะที่รีมานะครับผมเนี่ยเล่นไป15ตาแล้วชนะ13ครั้งชนะต่อเนื่อง8ครั้งนะครับผมอัตรา win rate อยู่ที่ 86.6% นะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนทีมงานเล่นนะครับผมในการต่อสู้มีแค่2แมตช์เท่านั้นนะครับผมแค่2แมตช์เท่านั้นเราจะให้ดูเจอนัสซ่ากับเจอเอสซาคิงเอสกาคิงไม่ใช่ SR King นะเอสซาคิง นะครับผมเจอนัสซ่ากันก่อนนะครับเจอที่เป็นคอเกโลกับ กาโร่แต่ไม่มีเจนอสนะมาดูกันว่า full team เจนอสแล้วเรายุงมาด้วยนะครับเราจะไม่ได้ใช้คิงดูเรียลไทม์นะครับ เราจะไม่ได้ใช้คิงในดูเรียลไทม์เพราะว่า เรียลไทม์หลอดเลือดกับโล่จะไม่เหมือนกับ PVP ปกติ หลอดเลือดกับโล่ใน PVP ปกติมันจะค่อนข้างที่จะเวอร์นะครับแล้วเรามีคอเกโลเลเวล4แล้วด้วยนะครับเราจะจัดทีมตามนี้เลยก็คือ เจนอสกับกาโร่ยืนคู่กับโซนิกจะเหมือน PVP ปกติเลยคือเอาไปเปิดก่อนเลยนั่นเองนะครับ ส่วนของยุงจะมาแทนคิงเพราะว่าเราต้องมีตัวรับแรงกระแทกเราจะฮิวไม่ทันนะครับสำหรับดูเรลไทม์ดูเรลไทม์จะฮิวไม่ทัน เพราะว่าเลือดมันไม่เหมือนกัน จะต้องเป็นยุงรับแรงกระแทกเท่านั้นสำหรับเรียลไทม์นะ กาโร่ยัดมาครับจังหวะนี้ แล้วก็ฟินิกแมนครับ เปิดไปใส่เกียโรด้วยนะโอ้เอาเรื่อง ฟินิกแมนดีมากๆในดูเรลไทม์ด้วยครับไม่ใช่ว่าชุบชีวิตด้วยเอาตัวไปหวั่นด้วยนะครับเอาตัวไปไม่สามารถใช้งานได้ แล้วยัดไปจังหวะนี้ครับรู้เลยติดโล่หมดแล้วนะครับโอ้โหแล้วโล่สีแดงด้วยนะครับเฮ้ยนาซาคอเกโรเลเวล10เหรอวะ โคตรเกินไป เอาจริงดิ ไปครับเนี่ยฮะเขาโดนเขาฮาคีราชันแต่เราไม่มีฮาคีราชันครับเพราะว่าเกโรโดนฟินิกแมนฆ่าไปครับแต่ว่าโทษทีครับของเขาไม่มีจีนอสครับของเรามีจีนอสจะให้ดูความสำคัญของจีนอสผ่านคลิปนี้ครับ มาดูกันครับเราเปิดทีหลังด้วยนะความเร็วเท่ากันนะครับฝั่งสีฟ้าเปิดก่อนเสมอครับจังหวะนี้เราโดนเปิดก่อนนะครับ ก็ยัดไปครับ แล้วก็มาครับเป็นกาโร่จู่โจมยัดมาจังหวะนี้ครับรับแรงกระแทกยังไหวอยู่เพราะเรามีลูกน้องยุงนั่นเองครับนี่คือข้อสำคัญของการที่มียุงในสนามครับไม่ต้องใช้คิงครับไปครับโซเอ้ยไม่ใช่เป็นนี่ฮะเจนอสเป็นไงครับยัดไปจังหวะนี้ครับคอเลเวล10ก็ไม่หวั่นครับ นี่ฮะเขาคอเลเวล10นะเป็นโล่แดงนะครับแล้วกาโร่ยัดไปจังหวะนี้ครับเปิดก่อนได้เปรียบเลยครับแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ครับจากฟินิกแมนแล้ววอลลัชชาครับนี่คือทีมฟรีทีมเต็มของเรียลไทม์นะครับ เอาเรื่องครับ ต่อ damage หมู่ไว้ก่อนครับตรงนี้ครับ ถ้ามีโบลอสกาโร่ควรทำอยู่ไหมครับโบลอสเป็นตัวแก้ทางกาโร่ครับแต่ว่ากาโร่ยังเป็นตัวแบก ทีมฮีโร่ศึกฮีโร่ที่ดีอยู่ครับ ศึกดวลฮีโร่กาโร่ยังเป็นตัวแบกที่ดีอยู่ครับเพราะฉะนั้นปั้นไปทั้งคู่เลยครับ ยังไม่เสียหายครับกาโร่แพ้ทางอยู่แค่ตัวเดียวครับคือโบลอสครับ ยัดไปครับจังหวะนี้เกิดขึ้นมาใหม่ก็ต้องตุยตุลุเย่แน่นอนครับกาโร่ยัดสวนคืนกลับมาครับรับแรงกระแทกยังไหวอยู่ครับระเบิดพิษกันมาแล้วฟินิกแมนครับเอาแน่นอนเอาเกียโรเหมือนเดิมครับคาไปกินครับ มาดูเจนอสครับยัดไปจังหวะนี้หายหมดแน่นอนครับหายหมดครับ แล้วก็ด้วงครับต่อยคืนกลับมาครับ ครับด้วงก็ไปหวานเช่นกันครับแล้วทุกคนก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับอันนี้คือข้อดีของฟินิกแมนเลยนะแต่ว่าเขารับแรงกระแทกเราไม่ไหวนะครับตัวตายเยอะเกินครับตัวตายเยอะจัดๆจริงๆครับแล้วหัวรัชชาไปอีกทีนึงครับกาบองเหล็กครับนี่ฮะอย่างที่เห็นผมบอกครับเรียลไทม์มันจะไม่เหมือน PVP ปกติตรงที่ไม่มีโล่ ของ passive ประจำตัวที่เราปั้นกันเรื่องศักยภาพเนอะโซนิกไม่มีโล่โซนิกก็เลยไปหวันตั้งแต่ turn ที่4เลยเห็นไหมไปหวันเร็วมากนะครับสำหรับเรียลไทม์นะครับแล้วยิ่งเรียลไทม์มีทั้งกาโร่มีทั้งจีนอสนี่บอกเลยว่ากวาดหน้ากระดานไปเลยครับจะเหลือแค่กาโร่ตัวเดียวครับฟินิกแมนก็ชุบไม่ทันนะครับเราเลยต้องใช้ยุงครับเราใช้คิงมันฮิวไม่ทันครับมันจะไปหวันก่อน เนี่ยยังมีอัศวินจักรกลครับปาดมาเรื่อยๆครับแต่เรายังมีลูกน้องยุงคอยรับแรงกระแทกครับฉะนั้น damage ก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับเป็น rune damage ครับแน่นอนครับ rune damage นี่จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับกับบองเหล็กฟาดไปเกโลเปิดฮาคีครับนี่ฮะและนี่คือเกมแรกครับบอกเลยว่า เจนอสสำคัญมากๆในดวลเรียลไทม์ตอนนี้นะแค่ตอนนี้นะอนาคตเดี๋ยวมีโบลอสอีกโบลอสก็จะดีกว่าขึ้นไปครับแล้วมีทัศมากิครับแต่เจนอสเดินนี้ต้องยกให้เขาจริงครับ การมาของเจนอสทำให้ได้แชมป์หลายอย่างนะบอกเลย รอดูได้เลยครับ มาครับ กาโลจู่โจมยัดมาจังหวะนี้ครับกาบองเหล็กฟาดไปทีนึงกาโลจะไปหวันได้เร็วที่สุดหรือเปล่าครับกรึบมาครับ กด auto ได้เลยนะถ้ามีครบทีมตามนี้นะสบายๆนะครับแล้วก็จะจบเร็วขึ้นด้วยนะ real time จะไม่ต้องรอช้าอีกต่อไปนะครับผมปกติ real time จะรอจน10 turn เพราะว่าการมาของเกียโรถูกไหมแต่ตอนนี้คือเจนอสมาแล้วครับเจนอสมาเปิดจักรวาลให้แล้วครับทุกคนไปครับ ยัดไป รับแรงให้ยังไหวอยู่ครับ แล้วก็กาโร่ยัดไปอีกทีนึงครับเป็น damage ที่รุนแรงมากๆครับแล้วยังมีกระบองเลยครับผมบอกเลยครับ ฟืดไป ยังระเบิดครับ โอ้โห กาโร่ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่นะใน7 turn แรกนะ ใน7 turn แรกเนี่ยฮะไม่โดน damage นะฮะ มาครับเข้าสู่ turn ที่7ครับ สัตว์เสดจิตจิตลบสังหารปามาจุดนี้ครับเนี่ยฮะไปหวันเลยครับเรียบร้อยครับ ไปดูตาที่2กันครับ นี่ฮะตาที่2เจอเอสซาคิงนะครับผมแล้วมีคอเกโรครับไม่มีจีนอสอีกนะมาดูความสำคัญของจีนอสครับเราเป็นฝั่งสีแดงนะครับ เราก็จะเลือกเหมือนเดิมครับเลือกยุงเลือกกาโร่เลือกโซนิกครับ แล้วก็เลือกเจนอสกับกระบองเหล็กเกโรมา turn ที่2ครับฝั่งตรงข้ามเป็นซูเปอร์ลอยดักชายครับ มาดูกันครับความสำคัญของเจนอสครับเมื่อไม่เจอเจนอสด้วยกันครับ สวัสดีครับแน็กอี เราจะเปิดก่อนหรือเปล่าครับหรือฝั่งสีฟ้านี่ฮะฝั่งสีฟ้าเปิดก่อนครับถ้าไม่มีจีนอสก็คือรอตูริเย่ครับ แล้วเขาเอา damage หมู่อย่างราชาทะเลลึกมาด้วยครับโซนิกเปิดก่อนครับเปิดก่อนทุกตัวครับตรงจังหวะนี้ครับ รีวิวเจนอสได้ดู real time เปิดที่หลังของจริงครับจังหวะนี้ มาครับยัดมา ปึ๊บมา แล้วก็เป็น กาโร่ครับยัดมาก่อนครับรับแรงให้ไหวครับรับแรงให้ไหวครับเพราะว่า damage ของเรากำลังจะไปนะครับ damage ของเรายัดไปครับจังหวะนี้แล้วก็กาโร่จู่โจมครับ ไปครับซูเปอร์ลอยจะรับไหวหรือเปล่าครับ ซูเปอร์ลอยโอ้โหการมีซูเปอร์ลอยครับยังไหวอยู่ครับกระบองเหล็กไม่มีไฟใช้ด้วยเลยตีธรรมดาไป เอาจังหวะนี้เป็นเกโรยัดไปครับกรึม เอาละครับยังไหวอยู่ครับ แล้วสัตว์เสด็จจิตจิตลบสังหาร ไม่ใช่ <laughs> สัตว์ไม่ใช่สกิยากากิดาวจรวดปวดข้อครับโอ้โหเมื่อกี้เผลอพักเป็นโซนิกซะแล้ว ต่อยมาซูเปอร์ลอยดาชายต่อยธรรมดามาครับ มาครับนี่ครับสัตว์เสด็จจิตจิตลบสังหารครับจากฝั่งของโซนิกเอสซาคิงครับเอสกาคิง มาครับเกโรครับฝั่งตรงข้ามครับปาดมาจังหวะนี้ครับปิดกั้นไล่ ulti ครับแล้วก็กาโร่ต้องรับแรงกระแทกก่อนครับแต่โทษทีครับเรามีเจนอสครับลูกน้องยุงยังยืนได้อยู่ด้วยครับ ไปครับ โบลอส UR บวกเก่งกว่าซุยริวอยู่แล้วครับซุยริวตัวเก่าแล้วครับเดี๋ยวเราต้องรอซุยริว UR บวกมาครับ ปึ๊บไปแต่ภาพหลุดหน้าสุดจะเป็นอะตอมิกเนาะอะตอมิกเป็นร่างเป็นภาพ ulti กระบองเหล็กฟาดไปสวัสดีครับนีโอเอ็ก แล้วก็เป็นเกโรครับปิดกั้นไล่ ulti ไป แล้วก็ตีธรรมดาจากยุงครับ เราก็ตีธรรมดาไปใช่อ้าวแล้วซูเปอร์ลอยล้างชายครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วระเบิดเพียบตายไปเลยครับ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่3โดนล้มลูกไฟครับ จะเห็นได้ว่าราชาทะเลยังไม่มีกาสนายเลยนะ รอ late game หรือเปล่าครับแต่ว่าจะตายก่อนหรือเปล่าจะตุยก่อนหรือเปล่าครับเรารอดูกันเกโลครับไล่ ulti มา กึบใครมีงบทำโบลอ part 2เลยนะครับใช่ครับ กาโลยัดมาจังหวะนี่ครับ รับแรงกระแทกครับ ไปครับจีน้อยครับพระเอกของเราครับยัดไปครับ แรงอยู่นะเขาก็มีลูกน้องยุงคอยรับแรงกระแทกเหมือนกันนะกาโลจู่โจมครับปึ๊บไป แล้วต้องทำให้ลูกน้องยุงไปหวันให้เร็วที่สุดนะ กึบ แล้วเลื่อนเริ่มลดครับเลื่อนเริ่มลดเพราะตัว damage เราจัดจ้านกว่านะตัว damage เรามีเยอะกว่านะครับในขณะที่ฝั่งของเอสกาคิงอ่ะ ไม่ได้ใช้ราชาทะเลลึกในการ ulti นะจะใช้ยุงนะครับเขาใช้ ulti แล้วว่าราชาทะเลลึกมาแล้วว่ะเอาเรื่องฮะ จังหวะนี้ มาครับ จิตลบสังหาร แล้วก็โซนิกเราสวนขึ้นกลับไปครับเล่นแถวบนครับเน้นแถวบน แล้วก็เป็นเกียโรครับยัดขึ้นกลับมาเราต้องดูกาโร่แล้วครับ กาโร่ฝั่งตรงข้ามก็ยัดมาก่อนเดี๋ยวดูจีนอสกับกาโร่เราเลยครับ เจอแล้วครับไปครับบราซิลซูซาคุ บึ้บไปหวัน2ตัวครับแล้วก็ ลำมวยจีนจากกาโร่ครับปึ๊บไป ไปครับหัวราชาแถวหน้าพอดี โอ้โหแรงกระแทกครับตรงนี้ฮะ ลูกน้องยังยืนอยู่เลย8 รอบครับตุย เอาเรื่องฮะ เจ้าตัวมาเองเลยเหรอผมเองครับ S กาคิง ผมข้ามเจน้อยไปเบลโบโลพัสโอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณจอมาลาสรพิษครับ S กาคิงมาด้วยตัวเองเลยครับ โอ้ขอบคุณมากๆครับมาดูไลฟ์สด สดๆกันอย่างนี้เลยฮะ8 รอบตุยครับโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มาดูไลฟ์ผมครับขอบคุณมากๆครับ ยินดีที่ได้พบครับ อันนี้เป็นทีมงานนะครับที่เล่นนะครับ ปึ๊บไปครับจังหวะนี้ แล้วเป็นเกียโรไปหวันครับแปลว่าวัดกันที่8 turn เหมือนเดิมครับ เหมือนคนที่แล้วครับ เหมือนนัสซ่าครับ กระบองเหล็กฟาดไปจังหวะนี้โซนิกยังยืนรับเลยให้ไหวอยู่ครับ เอาละครับเกียโรครับ ปาดชื่อมา หาขีราชันครับสกิยาก็คือไม่ครับไม่มีลูกไฟใช้ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่6ครับโซนิกครับยัง buff ให้อยู่ครับ โอ้โหตรงนี้ฮะโซนิกสวนขึ้นครับ แล้วก็เป็นกาโร่ครับจู่โจมกันมา รับแรงกระแทกครับ เป็นเจนอสครับยัดไปจังหวะนี้ เลือดโซนิกยังเหลือเยอะกว่ากาโร่เลยว่ะ เอาไงครับ โซนิกเลือดยังเหลือเยอะอยู่ครับโอ้โห ปึ๊บไปหาแล้วครับเลือดเริ่มลดครับเจอกระบองเหล็กฟาดจังหวะนี้ครับ โอ้ turn 6เลือดโซนิกยังยืนได้อยู่ครับ โอ้โห เข้าสู่ turn ที่ 7 แล้วครับโซนิกจังหวะนี้ครับปามาครับยังคง buff ให้กาโร่อย่างต่อเนื่องครับ ทีมงานจะเห็นได้โฟกัสโซนิกอย่างเดียวเลยครับโซนิกเลือดเยอะมากๆครับ กาโร่จู่โจมยัดมาครับยังยืนได้อยู่ครับแล้วไปครับเจนอสครับพระเอกของเรายัดไปจังหวะนี้กาโร่ไปหวันก่อนโซนิกเหลือจะเชื่อฮะเหลือจะเชื่อปึ๊บไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโซนิก เฮ้ยโซนิกโคตร super tank เอาเรื่อง หินพัฒนาหาจากไหนได้บ้างครับนอกจากตั๋วอัญเชิญตั๋วดำ ต้องทำกิจกรรมครับมันจะมีกิจกรรมของแจกเรื่อยๆต้องเอาแต้มไปแลกครับต้องทำกิจกรรมครับผม กิจกรรมจะมีให้แลกเรื่อยๆอยู่แล้วครับ คอกิโลเอาใครดีครับเจนอสหรือกาโลเอาเจนอสครับเอาโบลอสเลยครับเอาโบลอสเลยถ้ามีคอเกโลแล้วเอาโบลอสเลยครับ ไปครับกาโลจบฉากเลยไหม ยังไม่จบอีก กระบองเหล็กนี่แหละจบแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดจัดๆจริงๆครับเอสกาคิงครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเลยครับจังหวะนี้เจนอส UR บวกวันแรกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ